เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆคลอไปกับบรรยากาศงานแต่ง แสงไฟระยิบระยับจากโคมไฟคริสตัลสะท้อนลงบนผ้าซิ่นทองของเจ้าสาวทั้งสอง แขกผู้มีเกียรติต่างส่งเสียงชื่นชมด้วยรอยยิ้ม แต่ภายในใจของเจ้าบ่าวตำรวจหนุ่มในเครื่องแบบสีขาวบริสุทธิ์กลับไม่อาจสงบ เขารู้สึกถึงกลิ่นดอกมะลิหอมแรงเกินไป จนเหมือนจะปกปิดกลิ่นบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในพิธีนี้ สายลมอ่อนๆพัดผ่านทำให้เปลวเทียนไหววูบ เงาของเจ้าสาวทั้งสองทอดยาวซ้อนทับกันบนพื้นหินอ่อน ดวงตาของแฝดสาวเปล่งประกายแต่กลับไม่เหมือนกันเลยแม้แต่น้อย แฝดพี่ส่งรอยยิ้มอ่อนหวาน แฝดน้องกลับมองนิ่งเหมือนซ่อนบางสิ่งไว้ในความเงียบ หัวใจของตำรวจหนุ่มเต้นแรงจังหวะไม่สม่ำเสมอ เสียงกระซิบดังขึ้นจากหลังม่าน คล้ายใครบางคนกำลังเรียกชื่อเขาเบาๆ สายตาของแขกหันไปมองรอบงานแต่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น เพียงแค่ผ้าม่านสีขาวพลิ้วไหวเหมือนถูกสัมผัสโดยมือที่มองไม่เห็น เขาหยุดยืนนิ่งเหงื่อซึมออกมาที่ขมับ กลิ่นคาวเหล็กบางเบาลอยปะปนกับกลิ่นหอมของดอกไม้ ดนตรีที่เคยไพเราะกลับชวนให้รู้สึกอึดอัด ทุกเสียงเหมือนจะห่างไกลออกไปเรื่อยๆ เมื่อเจ้าสาวแฝดทั้งสองเดินเข้ามาใกล้ แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบวูบวาบ ในชั่วขณะนั้นเขามองเห็นเงาอีกหนึ่งเงายืนซ้อนอยู่ข้างหลัง เงาที่ไม่ควรปรากฏในงานมงคลเช่นนี้ ริมฝีปากของเจ้าสาวแฝดน้องขยับ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ทว่าในโสตประสาทของเขากลับชัดเจน เป็นเสียงกระซิบที่ทำให้สั่นสะท้านทั้งร่างกายหัวใจของตำรวจหนุ่มกระตุกแรง ความเย็นวาบแล่นผ่านสันหลังเหมือนน้ำแข็งกดทับ เขาหันมองรอบงานแขกยังคงนั่งยิ้มชื่นชม ไม่มีใครแสดงอาการว่ารับรู้เสียงนั้นเลยแม้แต่คนเดียว ดวงตาของเจ้าสาวแฝดน้องยังคงจับจ้อง แววตาคมกริบเหมือนจะเจาะลึกเข้าไปในความคิดของเขา ริมฝีปากยังคงขยับช้าๆ คำกระซิบที่ได้ยินกลับดังขึ้นเรื่อยๆจนแทบกลบเสียงดนตรี กลิ่นคาวโลหะชัดเจนขึ้นทุกที ผสมกับกลิ่นหอมของดอกกุหลาบที่ประดับทั่วงาน เขาเริ่มหายใจติดขัด ร่างกายหนักอึ้งราวกับถูกกดไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น แสงไฟบนเพดานสว่างวูบขึ้นแล้วดับวูบทันที เสียงแขกร้องอุทานด้วยความตกใจ ภายในความมืดเพียงไม่กี่วินาที เขามองเห็นแค่เงาแฝดสาวทั้งสองซ้อนทับกันจนกลายเป็นร่างเดียว เมื่อแสงไฟกลับมาอีกครั้ง ร่างของแฝดที่หายไป เหลือเพียงแฝดน้องยืนอยู่ตรงหน้า สายตานิ่งเยือกเย็นรอยยิ้มแปลกประหลาดปรากฏบนใบหน้า ตำรวจหนุ่มแทบหยุดหายใจ เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้งชัดเจนกว่าเดิม ความจริงไม่มีใครเคยบอกเธอเลยใช่ไหมเลือดในกายของตำรวจหนุ่มสูบฉีดแรง เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบเสียงดนตรีที่กลับมาอีกครั้ง ทุกสายตายังคงจับจ้องพิธีอย่างไม่มีสิ่งผิดปกติ ราวกับว่ามีเพียงเขาคนเดียวที่เห็นความจริงอันบิดเบี้ยวนี้ แฝดน้องก้าวเข้ามาใกล้ ผิวกายซีดขาวจนแทบโปร่งแสง กลิ่นคาวโลหะยิ่งรุนแรง จนเขาอยากจะอาเจียนกลางพิธี มือเย็นเฉียบวางลงบนแขนของเขา สัมผัสนั้นแข็งกระด้างไม่เหมือนมนุษย์ ในเสี้ยววินาทีเขามองเห็นภาพแวบหนึ่ง เป็นแฝดพี่ที่ยืนอยู่ในห้องมืด สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง เสียงกระซิบในหัวชัดเจนขึ้น เจ้าสาวที่แท้จริงไม่เคยได้ยืนอยู่ตรงนี้ เขากัดฟันแน่นเหงื่อไหลรินเต็มแผ่นหลัง แขกยังหัวเราะยกแก้วแชมเปญชนกันด้วยความสุข ทุกสิ่งรอบตัวกลับขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเห็น แสงไฟอบอุ่นแต่อากาศรอบตัวกลับเย็นเยียบ เสียงหัวเราะชื่นชมแต่ในหูของเขากลับได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวน เหมือนกำลังดังขึ้นจากใต้พื้นหินอ่อนที่ยืนอยู่ แฝดน้องโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากกระซิบตรงข้างหู ถ้าอยากรู้ความจริงเธอต้องเลือกเลือดสูบฉีดแรงจนหูอื้อ ตำรวจหนุ่มยืนนิ่งเหมือนร่างถูกตรึง เสียงกระซิบยังดังสะท้อนในกะโหลก เธอต้องเลือกระหว่างความรักหรือความจริง สายตาของเขาสั่นไหว แฝดน้องยังคงยิ้มเย็น แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบอีกครั้ง เงาที่ทอดบนพื้นกลับปรากฏเป็นสองเงาทั้งที่มีเพียงร่างเดียวตรงหน้า หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ความหนาวเย็นแผ่กระจายไปทั่วแขนขา กลิ่นคาวเลือดหนาแน่นยิ่งกว่าเดิม เหมือนมีบางสิ่งกำลังไหลซึมออกมาจากผนังห้องจัดเลี้ยง เขาเหลือบมองไปยังแขกที่นั่งเรียงราย ทุกคนยังยกแก้วดื่มด้วยรอยยิ้ม แต่ในห้วงสายตาของเขา รอยยิ้มนั้นกลับบิดเบี้ยวผิดรูปกลายเป็นรอยยิ้มแข็งทื่อไร้ชีวิต แฝดน้องยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วแตะที่หน้าอกข้างซ้ายของเขา สัมผัสนั้นแหลมคมราวกับถูกกรีด และทันใดนั้นเองภาพแวบหนึ่งก็แล่นเข้าสู่สายตา เขาเห็นห้องใต้ดินมืดสนิท เห็นชุดเจ้าสาวอีกชุดเปื้อนเลือดกองอยู่บนพื้น และเสียงร้องไห้โหยหวนของใครบางคนดังสะท้อนอยู่ในความมืดนั้น ริมฝีปากของแฝดน้องกระซิบอีกครั้ง เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนทุกคำ ถ้าเธอเลือกผิดงานวิวาห์นี้จะไม่มีวันจบลง ลมหายใจของตำรวจหนุ่มสะดุด ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นประกายสั่นไหว แขนขาชาเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เขากวาดตามองไปยังแขกอีกครั้ง ร่างของพวกเขาค่อยๆจางหาย เหลือเพียงเก้าอี้ว่างเรียงรายท่ามกลางความเงียบ เสียงหัวเราะเมื่อครู่แปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นแผ่วๆลอยวนรอบตัว แฝดน้องยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้ายิ้มเย็นราวกับรูปปั้น ดวงตาทอประกายวาววับไม่ใช่ของมนุษย์ เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยเหมือนรอคำตอบ ความรักหรือความจริง เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งในหัวของเขา ไม่ใช่เสียงของแฝดน้อง แต่เป็นเสียงสั่นเครือของแฝดพี่ที่ถูกกักขังอยู่ในเงามืด ภาพแวบหนึ่งผุดขึ้นตรงหน้า เป็นบันไดไม้เก่าๆที่ทอดลงไปยังใต้คฤหาสน์ บันไดที่มืดมิดและเย็นชื้น เสียงโซ่เหล็กเสียดสีกับพื้นก้องสะท้อนมาจากด้านล่าง ตำรวจหนุ่มหอบหายใจแรง เหงื่อเย็นไหลรินเต็มใบหน้า เขารู้แล้วว่าหากก้าวตามภาพนั้นไป ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย แต่แฝดน้องกลับยื่นมือมา นิ้วเรียวยาวแต่ลงบนริมฝีปากของเขาเบาๆ อย่าเพราะความจริงไม่ใช่ทุกคนที่ทนรับมันได้ ดวงตาของตำรวจหนุ่มสั่นไหว ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอ ความมืดรอบห้องจัดเลี้ยงหนาแน่นขึ้นทีละน้อย เสียงสะอื้นจากใต้พื้นยิ่งดังขึ้นจนแทบทะลุแก้วหู เขาพยายามฝืนขยับริมฝีปาก แต่คำพูดกลับไม่หลุดออกมา เพียงเสียงสั่นเครือเบาๆในลำคอ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะฉีกตัวเองออก แฝดน้องโน้มหน้าเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นลมหายใจ ลมหายใจนั้นเย็นจัดราวกับลมพัดจากสุสาน เธอเอ่ยเสียงช้าชัดและกดต่ำ ถ้าเธอเลือกความรักเธอจะไม่เห็นฉันอีกเลย ดวงตาของเธอวาววับ สะท้อนภาพบันไดใต้คฤหาสน์ที่ยังคงเรียกหา แต่ถ้าเธอเลือกความจริงเธอจะไม่มีวันกลับขึ้นมาได้ เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ฝ่ามือชุ่มไปด้วยเหงื่อ เขาหลับตาแน่นเพียงเสี้ยววินาที แต่เมื่อเปิดออกอีกครั้งแขกทั้งหมดก็หายไป เหลือเพียงโต๊ะจัดเลี้ยงที่เต็มไปด้วยจานแตกหัก แก้วไวน์ล้มคว่ำเลือดแดงเข้มแทนที่น้ำแชมเปญ กลิ่นคาวหนาแน่นจนแทบขาดอากาศหายใจ เสียงสะอื้นเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อนทั่วห้อง และท่ามกลางเสียงนั้น เขาได้ยินเสียงหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด เสียงของแฝดพี่ร้องเรียกชื่อเขาขาของตำรวจหนุ่มสั่นไหว เขาก้าวถอยหลังชนกับเสาใหญ่กลางห้อง หัวใจเต้นทีจนเจ็บแปลบ เสียงกรีดร้องยังดังก้องแต่เสียงเรียกชื่อเขาชัดเจนที่สุด ช่วยฉันอยู่ที่นี่ใต้พื้น เสียงนั้นเต็มไปด้วยความทรมานและสิ้นหวัง เขาก้มลงมองพื้นหินอ่อนสีขาว รอยร้าวบางๆเริ่มปรากฏขึ้นทีละเส้น เลือดสีแดงเข้มไหลซึมออกมาตามรอยแยก กลิ่นคาวหนาแน่นจนคลุ้งไปทั่วห้อง เขายกมือขึ้นปิดจมูกแต่ยังไม่อาจกลั้นอาการสั่นสะท้านได้ ฝ่ามือของเขาเปื้อนแดงแม้ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แฝดน้องยืนมองนิ่ง รอยยิ้มบางผุดขึ้นบนใบหน้า รอยยิ้มที่ทั้งหวานและน่าสะพรึงในเวลาเดียวกัน เธอเอ่ยช้าๆราวกับกรีดหัวใจเขา เห็นหรือยังความจริงเริ่มไหลออกมาแล้ว เสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่เป็นเสียงสะอื้นปนโกรธแค้น เธอรู้มาตลอดใช่ไหมว่าใครถูกแทนที่บนเวทีนี้ เขาชะงักงัน สายตาหันไปมองเจ้าสาวแฝดน้องตรงหน้า และในชั่วขณะนั้นเอง ใบหน้าของเธอเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาแทบจะไม่ได้แต่คุ้นลึกในใจดวงตาของตำรวจหนุ่มเบิกกว้าง เขาถอยหลังจนหลังแทบชิดกำแพงหินเย็นเยียบ ภาพตรงหน้าไม่ใช่แฝดน้องอีกต่อไป แต่เป็นใบหน้าซีดเผือดของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยรอยช้ำและคราบน้ำตา ริมฝีปากแตกแห้งขยับช้าๆ เสียงที่หลุดออกมาแหบพร่าแต่หนักแน่น ฉันไม่เคยได้ยืนตรงนั้น ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างตำรวจหนุ่ม เขาเห็นภาพซ้อนทับกันวูบไหว ระหว่างแฝดน้องในชุดเจ้าสาวกับหญิงสาวผู้ถูกกักขังในความมืด ทั้งสองเหมือนจะกลืนรวมเป็นหนึ่งเดียว รอยร้าวบนพื้นหินอ่อนแตกกว้างขึ้น เลือดสีเข้มไหลทะลักออกมาเหมือนน้ำพุ เสียงโซ่กระทบพื้นดัง กรึกกรึก แล้วเสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงหัวเราะบ้าคลั่ง แฝดน้องสิ่งที่สวมรอยเป็นแฝดน้องโน้มตัวเข้ามาใกล้ ดวงตาเธอวาวโรดราวกับเปลวไฟสีดำ เธอเลือกความรักไม่ได้ เพราะสิ่งที่เธอรักไม่เคยมีอยู่จริงบนเวทีนั้น หัวใจของเขาเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงเสียงตะโกนของแฝดพี่ดังลั่นในหัว อย่าเชื่อเธอ ลงมาหาฉัน ความจริงอยู่ข้างล่างนี้ บันไดไม้ในภาพนิมิตผุดขึ้นอีกครั้ง บานประตูใต้พื้นเริ่มเผยออกมาอย่างช้าๆ เสียงกรีดร้องกับเสียงหัวเราะทับซ้อนกันจนไม่อาจแยกแยะ และในวินาทีนั้น เขารู้ว่าไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหน ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มือของตำรวจหนุ่มสั่นระริก เหงื่อเย็นไหลท่วมหลังจนเสื้อชุ่ม เสียงหัวใจดัง ตึกตึกตึก ชัดเจนในโสตประสาท ประตูใต้พื้นค่อยๆเปิดกว้างออกเองโดยไม่ต้องมีใครแตะต้อง กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นคาวเลือดทะลักขึ้นมา แรงจนเขาแทบทรุดคุกเข่าลงตรงนั้น สายตาของเขาสะดุดกับความมืดที่หมุนวน เหมือนหลุมไร้ก้นที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง เสียงของแฝดพี่ดังสะท้อนอีกครั้ง ลงมาก่อนที่เธอจะถูกแทนที่เหมือนฉัน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ก็ซ่อนแรงโกรธแค้นที่บาดลึกลงไปในจิตใจ แฝดน้องอสิ่งที่สวมรอยเป็นเธอยกมือขึ้นแตะบ่าของเขา สัมผัสนั้นเย็นแข็งเหมือนหิน ริมฝีปากคลี่ยิ้มช้าๆถ้าเธอก้าวลงไปเธอจะไม่มีวันกลับมา ตำรวจหนุ่มหลับตาแน่น ภาพงานวิวาห์อันงดงามเมื่อครู่ยังคงติดตา เสียงหัวเราะของแขกเสียงดนตรีเสียงแสดงความยินดี ทั้งหมดนั้นค่อยๆเลือนหายเหลือไว้เพียงเสียงกรีดร้องจากข้างล่าง เขากัดฟันจนเลือดซึมที่มุมปาก ก้าวแรกเหยียบลงบนบันไดไม้เก่า เสียงเอียดดังลั่นไปทั่วห้องเงียบสงัด แสงไฟด้านบนกระพริบทีก่อนดับวูบลงในทันที ตอนนี้มีเพียงเขาและบันไดที่ทอดยาวสู่ความมืด เสียงสะอื้นผสมหัวเราะดังขึ้นใกล้เรื่อยๆทุกย่างก้าวเหมือนพาเขาลงไปสู่ความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผยเสียงก้าวเท้าของตำรวจหนุ่มดังสะท้อนเอียดเอียด บันไดไม้โบราณสั่นสะเทือนราวกับจะพังลงทุกครั้งที่เขาเหยียบ ความมืดปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้ว กลิ่นคาวโลหะหนาแน่นขึ้นทุกก้าวที่เขาลงไป เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วใบหน้า ลมหายใจถี่สั้นเหมือนถูกใครกดทับอก เสียงร้องไห้โหยหวนที่ได้ยินเมื่อครู่ ตอนนี้ดังใกล้เสียจนเหมือนมีใครอยู่ข้างหู เมื่อเขาก้าวถึงพื้นด้านล่าง ความมืดกลับแตกกระจาย เปลวไฟจากตะเกียงโบราณจุดขึ้นเองโดยไร้ผู้ใดแตะต้อง เผยให้เห็นห้องใต้ดินกว้างที่เต็มไปด้วยโซ่สนิมและคราบเลือดบนผนัง ตรงกลางห้องมีกระจกบานใหญ่เก่าแก่ตั้งอยู่ กรอบไม้ผุพังคล้ายใกล้พังทลาย แต่ในเงาสะท้อนเขาไม่ได้เห็นตนเอง กลับเป็นภาพแฝดพี่ในชุดเจ้าสาวที่เปื้อนเลือดกำลังมองตรงมา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากสั่นระริก เสียงสะอื้นสะท้อนออกมาจากในกระจก ฉันอยู่ที่นี่พวกเขาขังฉันไว้แล้วส่งเธอขึ้นไปแทน หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น มือเย็นเฉียบจนสั่นไม่หยุด เขาเอื้อมไปแตะกระจกนั้น และทันใดนั้นเองกระจกกลับสั่นไหว ราวกับมีมืออีกข้างหนึ่งจากด้านใน กำลังพยายามดึงเขาเข้าไปอย่างแรง แรงดึงมหาศาลฉุดกระชากแขนของตำรวจหนุ่ม เขาพยายามดึงตัวกลับแต่เหมือนถูกโซ่ที่มองไม่เห็นพันรอบข้อมือ เลือดไหลซึมออกจากผิวหนังราวกับมีคมมีดกรีด เสียงหัวใจเต้นแรงปะปนกับเสียงกระจกสั่นก้องสะท้อนทั่วห้อง ในเงาสะท้อนแฝดพี่ร้องไห้สะอึกสะอื้น มือเธอเปื้อนเลือดข่วนไปตามผิวกระจกจนเป็นรอยลึก เสียงแหลมกรีดแทงหูดังออกมาจากบานกระจก ช่วยฉัน ถ้าไม่ เธอจะกลายเป็นฉันตลอดไป เขาสั่นสะท้านทั้งร่าง ดวงตาเบิกกว้างเหงื่อเย็นไหลอาบแก้ม ความมืดในห้องขยับหมุนวนเหมือนเงามีชีวิต และจากมุมห้องเสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ดังขึ้น แฝดน้องอสิ่งที่สวมรอยเป็นเธอก้าวออกมาจากเงา ชุดเจ้าสาวของเธอยังคงขาวบริสุทธิ์ แต่ใบหน้ากลับซีดเผือดปากยิ้มใส่แยะเผยให้เห็นฟันคมราวกับใบมีด เขาไม่ต้องช่วยใครทั้งนั้นเธอกระซิบเสียงก้อง เพราะที่แท้จริงเขาคือคนที่ถูกเลือกให้ลงมาแทน เสียงโซ่เสียดสีกับพื้นดังสนั่น พื้นหินเย็นเยียบสั่นสะเทือนจนฝุ่นร่วงหล่นจากเพดาน กระจกสั่นแรงยิ่งกว่าเดิม และแรงดึงกลับยิ่งรุนแรงราวกับจะกลืนกินเขาทั้งร่างในทันทีแขนของตำรวจหนุ่มถูกดึงเข้าไปจนเกือบครึ่งตัว ผิวหนังแสบร้อนเหมือนถูกไฟเผา เสียงกรีดร้องของแฝดพี่ดังก้องออกมาจากกระจก ปนกับเสียงหัวเราะของแฝดน้องที่สะท้อนก้องไปทั่วห้องใต้ดิน เขาพยายามใช้แรงทั้งหมดดึงตัวเองกลับ แต่เท้ากลับลื่นไปบนพื้นหินที่เปียกชื้นและเปื้อนเลือด กลิ่นคาวหนาทะลักเข้าสู่ลำคอจนแทบอาเจียน ภาพรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนห้องทั้งห้องกำลังเคลื่อนหมุน ดวงตาของแฝดน้องเป็นประกายวาววับ เธอก้าวเข้ามาใกล้ยกมือเย็นเฉียบแตะไหล่เขา ริมฝีปากใส่ยะยิ้ม เธอจะดึงใครออกมาไม่ได้หรอก มีที่ว่างเพียงหนึ่งเดียวและเธอต้องเลือกว่าใครจะอยู่ใครจะหายไป ในเงากระจกแฝดพี่ตะโกนสุดเสียง เลือดไหลนองใบหน้าดวงตาเบิกกว้างด้วยความสิ้นหวัง ช่วยฉันเธอไม่ใช่ตัวจริงฉันต่างหากที่เป็น หัวใจของตำรวจหนุ่มสั่นสะท้าน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน แรงดึงจากกระจกและแรงกดจากแฝดน้อง กำลังฉีกเขาออกเป็นสองทิศทาง เสียงสะท้อนในหัวดังขึ้นพร้อมกัน เสียงหนึ่งอ่อนหวานปนเศร้า เสียงหนึ่งเย็นเยือกจนขนลุก และทั้งสองเสียงต่างร้องคำเดียวกัน เลือกฉันเลือดสูบฉีดแรงจนหูอื้อ ดวงตาของตำรวจหนุ่มพร่ามัวเหมือนถูกหมอกหนาทึบกลืนกิน เขาสะบัดหัวแรงๆแต่ภาพตรงหน้ากลับยิ่งบิดเบี้ยว แฝดพี่ในกระจกยื่นมือเปื้อนเลือดมาหา ขณะที่แฝดน้องในห้องใต้ดินก็กระชากแขนเขาไว้ไม่ยอมปล่อย แรงดึงทั้งสองทิศทำให้กระดูกแทบแตกหัก เสียงกรีดร้องดังแหลมสะท้อนจนโสตประสาทแทบแตกสลาย เขาได้กลิ่นไม่บางอย่างลอยปะปนกับกลิ่นคาวเลือด เหมือนเนื้อหนังของใครบางคนกำลังถูกเผาอยู่ใกล้ๆดวงตาของแฝดน้องเป็นประกายวาวโรจน์ เธอกระซิบด้วยเสียงเย็นชาที่ดังขึ้นพร้อมกับหัวใจเต้นแรงของเขา ถ้าเธอเลือกฉันทุกสิ่งจะกลับไปเหมือนเดิม งานวิวาห์จะสมบูรณ์ไม่มีใครรู้ความจริง ทันใดนั้นเสียงของแฝดพี่ในกระจกก็ดังขึ้น เสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ถ้าเธอเลือกเธอ เธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำลวง และเธอจะไม่มีวันหลุดพ้นจากเงานี้ตลอดไป ตำรวจหนุ่มกัดฟันจนเลือดซึมที่มุมปาก ดวงตาแดงก่ำร่างกายสั่นระริก เขารู้แล้วว่าการเลือกครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่คือการตัดสินใจว่าจะอยู่ในโลกจริงหรือถูกฝังในความลวงตลอดกาล แรงดึงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆบันไดไม้ด้านหลังสั่นสะเทือนจนแทบพัง เพดานเหนือหัวเริ่มแตกร้าว เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ดังประสานกันจนกลายเป็นเสียงเดียว และในวินาทีที่เขากำลังจะถูกฉุดเข้าไปทั้งร่าง เขาอ้าปากตะโกนเสียงตะโกนของตำรวจหนุ่มดังสะท้อนทั่วห้องใต้ดิน ดังก้องจนผนังหินสั่นสะเทือน แต่ไม่มีถ้อยคำที่ชัดเจนเล็ดลอดออกมา เป็นเพียงเสียงก้องแหบพร่าที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง กระจกบานใหญ่สั่นแรงจนแทบแตกเป็นเสี่ยง แฝดพี่ในเงาสะท้อนร้องไห้น้ำตาผสมเลือดไหลนองแก้ม เธอพยายามเอื้อมมือทะลุกระจกออกมา เล็บข่วนผิวกระจกจนเกิดเสียงเสียดแทงหัวใจ แฝดน้องหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นจัดและสะท้อนซ้ำ รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติจนมุมปากแทบฉีกถึงใบหู ไม่มีใครรอดไปได้หรอก สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องกลับไปอยู่ในความมืด แรงดึงจากกระจกกลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยว ดูดร่างตำรวจหนุ่มเข้าไปเกือบถึงอก เลือดซึมออกตามผิวหนังราวกับร่างถูกฉีกทีละชิ้น เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ในเสี้ยววินาทีนั้น เขามองเห็นภาพแวบหนึ่งผุดขึ้นในหัว เป็นงานวิวาห์ที่ชุ่มไปด้วยกลิ่นหอมและเสียงหัวเราะ แต่ใบหน้าของแขกทุกคนไร้ตา และเจ้าสาวทั้งสองหันมามองเขาพร้อมรอยยิ้มเลือด เขาสั่นสะท้านกรีดร้องสุดเสียง ก่อนที่ร่างทั้งร่างจะถูกกระชากเข้ากระจกไปอย่างรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันเอง มือเปื้อนเลือดอีกข้างหนึ่งก็ทะลุกระจกออกมา คว้าข้อมือของเขาไว้แน่นจนเจ็บแปลบอแรงบีบจากมือเปื้อนเลือดนั้นหนักหน่วง นิ้วที่เย็นเฉียบกดลึกลงไปจนเส้นเลือดเขาปูดนูน ตำรวจหนุ่มร้องลั่นทั้งเจ็บปวดและหวาดกลัว เสียงกรีดร้องของเขาผสมกับเสียงหัวเราะของแฝดน้อง จนห้องใต้ดินทั้งห้องสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว ในเงาสะท้อนแฝดพี่ตะโกนสุดเสียง ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง อย่าปล่อยถ้าเธอปล่อยฉันจะถูกฝังในนี้ตลอดไป แฝดน้องที่ยืนอยู่ตรงหน้าก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาเธอสว่างวาบเหมือนเปลวไฟดำ ร่างเธอบิดเบี้ยวจนเสียงกระดูกหักดังลั่น ไม่เธอไม่ได้ถูกฝังอยู่ในนี้หรอก เธอกระซิบช้าๆใกล้หูเขา แต่เธอคือตัวจริงและสิ่งที่เธอกำลังดึงออกมาไม่ใช่เจ้าสาวเลย ทันใดนั้นกระจกก็แตกดังเปรี้ยง เศษกระจกปลิวกระจายเฉือนผิวหนังเขา เลือดสาดกระเซ็นเต็มพื้นห้องหิน มือเปื้อนเลือดที่คว้าข้อมือเขาไว้ค่อยๆดึงร่างหนึ่งทะลุออกมา ร่างนั้นไม่ใช่แฝดพี่ แต่เป็นเงาดำสูงโปร่งไร้หน้า ในอกของเงามีเพียงโพรงว่างลึกดำสนิท เสียงโหยหวนดังออกมาจากช่องว่างนั้น เสียงเดียวกับที่เคยกระซิบเรียกชื่อเขามาตลอด ตำรวจหนุ่มแข็งค้างทั้งร่าง หัวใจหยุดเต้นเพียงชั่ววูบ และเงาดำก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ ก่อนกระซิบชัดถ้อยคำที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ เจ้าสาวที่แท้จริงไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก ดวงตาของตำรวจหนุ่มเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกบีบคอ สมองปั่นป่วนจนไม่อาจแยกได้ว่าอะไรคือจริงอะไรคือภาพลวง เงาดำไร้หน้าโน้มตัวใกล้ยิ่งขึ้น ลมหายใจเย็นเยียบกระทบแก้มเขา กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นเน่าของดินเปียกช่วยออกมาจนแทบอาเจียน งานวิวาห์ทั้งหมดเป็นเพียงพิธีบูชายัญ เสียงกระซิบจากโพรงมืดกลางอกดังชัดเจน ก้องสะท้อนเหมือนมีร้อยเสียงพูดพร้อมกัน เธอคือเจ้าบ่าวแต่ไม่เคยมีเจ้าสาวจริงๆเลย หัวใจตำรวจหนุ่มเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ภาพความทรงจำแล่นย้อนกลับทีละฉาก การพบแฝดคู่ครั้งแรก สายตาที่เยือกเย็นแฝงรอยยิ้มลึกลับ และความรู้สึกหนาวเหน็บที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงความประมาท แต่ตอนนี้ทุกชิ้นส่วนประกอบเข้าด้วยกัน เขามองเห็นภาพแขกเหรื่อในงาน ใบหน้าทุกคนเริ่มละลายเป็นเงาดำ ตาจมูกปากหายไปหมด เหลือเพียงโพรงมืดเหมือนร่างตรงหน้า เสียงแฝดน้องหัวเราะก้องสะท้อน เธอหลงเชื่อความรัก ทั้งที่แท้จริงเธอถูกเลือกให้เป็นเครื่องสังเวย ร่างของเขาสั่นสะท้าน ขาทั้งสองแข็งทื่อ ร่างกายไม่ตอบสนองอีกต่อไป ในขณะที่เงาดำยกมือช้าๆ วางลงบนอกเขา และเริ่มกดลึกเข้าไปเหมือนจะฉีกหัวใจออกมา เล็บยาวของเงาดำแทงทะลุผิวหนัง เสียงฉีกเนื้อสดดังแควก ความเจ็บปวดแล่นวาบจนสายตาพร่าเบลอ เลือดอุ่นพุ่งทะลักออกจากแผลกลางอก หยดลงบนพื้นหินเย็นแข็ง กลายเป็นลวดลายประหลาดที่ขยับเคลื่อนไหวเองราวกับมีชีวิต ตำรวจหนุ่มกัดฟันกรอด พยายามใช้แรงเฮือกสุดท้ายผลักร่างนั้นออกไป แต่ยิ่งดิ้นเงาดำยิ่งกดลึก เล็บมันแทบสัมผัสหัวใจที่เต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง เสียงแฝดพี่ดังขึ้นจากเงาสะท้อนที่แตกกระจายทั่วห้อง เสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง อย่าให้มันเอาหัวใจไป ถ้าเธอเสียมัน เธอจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ดวงตาของตำรวจหนุ่มพร่าเลือนด้วยเลือดและน้ำตา แต่ประสาทสัมผัสกลับชัดเจนกว่าที่เคย เขาได้ยินเสียงหัวใจเต้นก้องในอก เสียงเหมือนกลองศึกที่ใกล้แตกเป็นเสียง เงาดำโน้มหน้าลงกระซิบชิดหู เสียงเย็นเยือกแทงทะลุถึงกระดูกสันหลัง หัวใจนี้ไม่ได้เป็นของเธอตั้งแต่แรก ทันใดนั้นลวดลายเลือดบนพื้นก็ส่องสว่าง กลายเป็นสัญลักษณ์โบราณแผ่ขยายไปทั่วห้องใต้ดิน แรงสั่นสะเทือนทำให้กำแพงรอบด้านแตกร้าว และเสียงกรีดร้องของวิญญาณนับร้อยดังระงมพร้อมกันเสียงกรีดร้องจากวิญญาณนับร้อยประสานก้องไปทั่วห้องใต้ดิน ราวกับทะเลเดือดที่ไม่มีวันสงบ แต่ท่ามกลางความวุ่นวายตำรวจหนุ่มกลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง มือของแฝดพี่ทะลุผ่านเศษกระจกที่แตกกระจาย สัมผัสอุ่นราวกับแสงแดดแรกของวัน เธอเอ่ยเสียงสั่นแต่มั่นคง ถ้าเธอยังเชื่อว่าความจริงมีอยู่จับมือฉันไว้ ดวงตาของเขาสั่นไหว เลือดไหลนองแต่หัวใจยังเต้นแรง เขาเลือกยื่นมือออกไป จับมือแฝดพี่แน่นสุดแรงที่เหลือ ทันทีที่ปลายนิ้วแตะกัน แสงสว่างก็ปะทุขึ้นกลางห้องใต้ดิน ไล่เงามืดให้กรีดร้องสลายไปทีละชิ้น เสียงโซ่ตรวนล่องแหกกระจายดังก้อง เงาดำไร้หน้าถอยหลัง โพรงมืดในอกมันบิดเบี้ยว ก่อนจะสลายหายไปพร้อมเสียงสะท้อนสุดท้าย ไม่มีใครหลุดพ้นได้จริง ห้องใต้ดินเงียบงัน เหลือเพียงลมหายใจหอบเหนื่อยของตำรวจหนุ่ม และมืออบอุ่นที่ยังจับเขาไว้อย่างมั่นคง เขาหันไปมองแฝดพี่ น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาที่เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า เป็นรอยยิ้มของคนที่เพิ่งได้อิสระ เสียงระฆังวิวาจากเบื้องบนดังแผ่วลงมา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงหลอนหลอก มันคือสัญญาณเริ่มต้นใหม่ ตำรวจหนุ่มก้มลง รับรู้ได้ถึงหัวใจที่ยังเต้นอยู่ในอก เต็มไปด้วยบาดแผลแต่ยังเป็นของเขาเอง เขาสบตาแฝดพี่อีกครั้ง แล้วกระซิบเสียงแผ่ว งานวิวาห์นี้จะไม่เป็นเครื่องสังเวยอีกต่อไป และในเงียบสงัดนั้น เพียงแสงเล็กๆของความจริง ก็เพียงพอจะปลดปล่อยทุกวิญญาณที่ถูกจองจำตลอดกาล